เอาละผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับก็ตอนนี้อยู่ในซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับก็ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 20 ไม่ก็ 21 นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะก็ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็มาอยู่ในโลกแบบว่าโลกปกตินะครับไม่ใช่โลกเรียบนะครับผมโอเคผมก็อย่างแรกที่เราจะมาสร้างกันนะครับมันก็คือแบบเป็นเหมือนที่ล้างหน้าอะไรนี้นะครับผมก็เดี๋ยวหาพื้นที่แจ่มๆในการสร้างละกันนะครับก็เอาตรงนี้ละกันนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใช้เป็นบันไดนะครับนี่บันไดแล้วก็ถังน้ำนะฮะ dispenser นะครับผมแล้วก็ lever ครับหรือว่าคันโยกก็เดี๋ยวทำเป็นกำแพงก่อนนะครับผมแบบนี้นะฮะแล้วก็บันไดเนี่ยเราก็จะหันหลังกลับมาแบบนี้ครับผม เสร็จแล้วเอานี้แล้วกันนี่ bird trapdoor นะครับผมในการปิดนะฮะปึ๊บเอ้ยปิดแบบนี้ปึ๊บนะครับปึ๊บโอเคฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็นแป๊บนึงเดี๋ยวขอวางก่อนวาง dispenser แบบนี้นะครับ เพื่อที่ให้มันแบบว่าเปิดน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะ น้ำมันจะใส่เข้ามาในช่องนี้นั่นเองนะครับผมก็ นี่ฮะเปิดได้ปุ๊บ ลืมใส่น้ำนะครับผมนี่ก็เวลาใช้ก็เนี่ยโยกคันโยกมันก็จะเติมน้ำมาตรงนี้ฮะแต่ผมว่า ไอ้นี่น่าจะเข้ากว่านะครับผมเป็นไม้น่าจะสวยกว่า เดี๋ยวใช้เป็น oak plank ละกันนะครับผมซึ่ง ไม่ผมว่าผมหันหน้าให้แดดดีกว่าน่าจะสวยกว่านะครับ dispenser แล้วก็วางไปเลยครับผมปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็อันนี้หันมาด้านนี้ครับปึ๊บ trapdoor ครับผมปิดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคฮะอย่าลืมที่จะใส่น้ำนะครับผมมาก็นี่ฮะเวลาจะล้างหน้าก็เดินมาปุ๊บ เปิดน้ำนะครับผมนี่พอจะปิดน้ำก็ในโยกครับผมนี่ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับผมก็น้องๆสามารถไปทำตามได้นะครับผมก็ไม่ยากหรอกนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นแบบว่า advance ขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็เอาตรงนี้ละกันนะครับซึ่งผมว่ามันเอาไว้แบบว่าตกแต่งแบบคือเป็นโซนแบบว่าโซนตกแต่งแล้วก็โชว์นะครับผมความสวยงามนะฮะก็เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับก็ใช้ทรายนะครับผมแล้วก็เป็น อันนี้แล้วกัน smooth quartz block นะครับมีถังน้ำด้วยนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่เนี่ย jungle trapdoor นะครับก็อย่างแรกวางทรายไปก่อนเลยนะครับแล้วก็วางอันนี้เนี่ยปิดรอบด้านเข้ามานะครับแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผมเสร็จแล้วผมจะต่อขึ้นมา5นะครับก็เนี่ย1 2 3 4 5นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะวางรอบๆแบบนี้ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจาะตรงกลางฮะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ ไอ้ jungle trapdoor เนี่ยเราจะวางไปอย่างนี้ครับ1 2นะครับเอ้ย2นี่3 4นะครับแล้วเราก็จะวางต่อมาแบบนี้นะครับซึ่ง เราจะเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ฮะนี่ตัวนี้นะครับผมแล้วเราก็จะวางแบบนี้ไปปุ๊บ แบบนี้นะครับก็คือเหมือนซ้อน2ชั้นอ่ะ1 2เอาตัวกลางนะครับแล้วก็วางซ้อนแบบนี้มานะครับผมแล้วก็จะทำต่อไปฮะปุ๊บ ปุ๊บโอเคแล้วก็ด้านนี้นะครับเอ้ยเอาใหม่ วิธีวางบนอากาศคือกด shift spacebar นะครับนี่เราจะวางได้นะฮะปุ๊บโอเคแล้วก็วางแบบนี้นะครับเราก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วต่อไปฮะก็พอจะเดาออกใช่ไหมฮะเราจะวางน้ำไปนั่นเองนะครับ นี่ฮะก็พอได้เป็นประมาณนี้แล้วนะครับผมเสร็จแล้วเราจะเอา Cave นะครับนี่ cave นะครับผมมาวางไว้ปุ๊บสัก1สัก2แล้วกันนะครับสวยดีนะครับผม เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราจะเอาปลามาปล่อยในนี้ฮะนี่พวกแบบปลาทั้งหลายนะครับก็วางไปเลยปุ๊บ ปลาอะไรก็อยากเลี้ยงปลาอะไรก็ใส่ไปครับผมซึ่งมันก็จะมีโอ้ <laughs> โอ้เด้งออกมานะฮะโอ้โหเยอะเกินไปก็ไม่ได้ฮะนี่ครับผมอุ้ยหลุดไหมนะ อุ้ยน้องปลานะครับผมโหเด้งออกมาดิ้นเลยน่าสงสารแฮะก็มันก็จะแบบว่าน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นกระแสขึ้นลงขึ้นลงนะครับซึ่งไอ้เจ้าปลาพวกนี้มันก็มีโอกาสออกมาดิ้นกระเดวกระเดวได้นะครับ <laughs> โอ้ยกลายเป็นปลานี่แล้วอ่ะ นี่นะครับก็สำหรับคนเนี่ยที่แบบอยากตกแต่งโดยที่แบบว่าไม่ใช้เอ้ยออกมาอีกแล้วเขาเริ่มตกแต่งโดยที่แบบไม่ต้องเป็นตู้ปลาเนี่ยก็เอานี้ไว้โชว์ได้นะครับผมแบบว่าสมมติเราสร้างบ้านนะเราสร้างอันนี้ไว้กลางบ้านที่ค่อนข้างจะเด่นเลยนะครับนี่ก็ถ้าปลามันว่ายนิ่งๆก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้แหละครับผมก็ตัวนี้ไหวไหมนะเอื้อเรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้ก็ไปตกแต่งนะฮะก็ตกแต่งได้ดีนะครับผมว่าเนี่ยก็ตกแต่งแทนตู้ปลาได้ครับผม นี่เดี๋ยวผมลองแบบว่าสร้างเป็นบ้านให้ดูนะฮะครอบแบบเป็นบ้านไปเลยคือเป็นศูนย์กลางบ้านที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเปิ๊บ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 โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ1 2 3เอาละฮะเราก็จะวางไปรัวๆเลยครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่บ้านสุดสวยฮะจุดตรงกลางนะครับผมเป็นจุด <laughs> เขาเรียกอะไรดีวะแบบว่า มันไม่ใช่ตู้ปลาด้วยนะมันจะเรียกว่าอะไรดีไม่รู้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยนะเปิดเข้าบ้านมานะครับเจอไอ้นี่ก่อนเลยครับผม ก็มีปลาอ้าวปลาหายไปแล้วนะครับโอ้ ไม่นะอ๋อนี่ปลาตัวนี้นะครับก็อยู่แน่นิ่งอย่างนี้แหละนะครับผมก็สวยดีนะครับแต่ว่าบ้านนี้เล็กไปครับผมมันดูแคบๆนะฮะก็เอาไว้เป็นบ้านใหญ่ๆเนี่ยไปสร้างก็สวยดีครับนี่โอเคเดี๋ยวตรงนี้เรามาตรงนี้ดีกว่านะครับผมปึ๊บ นี่ฮะถามว่ามาตรงทรายทำไมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำแบบว่าตกแต่งแบบสไตล์ชายหาดฮะ ก็ใช้ jungle trapdoor เหมือนเดิมครับนี่วางไปปึ๊บปึ๊บ1 2แล้วก็3ครับพับมาฮะเป็นเหมือนแบบว่าที่นั่งนะครับผมปึ๊บโอเคครับผมเสร็จแล้วเราจะเอาบันไดนะครับนี่บันไดนี้ก็โอ้ยหยิบมาปุ๊บโอเคนี่1 2นะครับแล้วก็เอา trapdoor ครับผมนี่ trapdoor นี้ก็วางไปเลยฮะ1สัก1 2 3 4เท่าไหร่ดีวะประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นแบบว่า3x3นะครับนี่เอ้ยอันนี้ ปึ๊บโอเคครับผมเสร็จแล้วเราจะวางพรมนะครับ ซึ่งผมเอาสีแดงกับสีดำแล้วกันผมชอบนะครับก็วางไปเลยปุ๊บเอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันต้องหยิบขนาดลงมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันวางไม่ได้เอาเป็นอย่างนี้เอาเป็นอย่างนี้โอเค วางรอบๆครับผมวางรอบๆฮะโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่เราก็จะวางไปเลยปุ๊บนี่สีแดงตัดกันฮะกับสีดำค่อนข้างสวยนะครับผมนี่ก็ได้บรรยากาศครับผมมาแบบชายหาดอะไรเงี้ยทำเทส3,000แล้วกันน่าจะสวยอยู่มั้งนี่ก็จะเป็นแบบว่า นี่ฮะเป็นเหมือนแบบว่าคาร่มนะก็จริงๆถ้าสูงกว่านี้อีกบล็อกหนึ่งน่าจะดีป่ะมันน่าจะสูงอีกบล็อกหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บลองขยับดูซิ โอเคแล้วก็เอาประมาณนี้นะครับนี่อ่ะรอบๆผมว่าขนาดนี้น่าจะพอดีว่ะผมว่าน่าจะพอดีปึ๊บโอเคครับผมแดงดำแป๊บนึงแดงครับผมแล้วก็ดำ นี่ ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะนี่ ก็ สามารถไปสร้างได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกร่มนะครับ นี่เป็นร่มนะฮะสำหรับว่าอาบแดดครับผม <laughs> เมื่อผมอยากอาบแดดนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคต่อไปเราจะเป็นแบบว่าตกแต่งสไตล์น่ารักน่ารักแบบว่าแนวสวนครัวนะครับผมก็เอาอันนี้มานี่ดีกว่านี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค วางเป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะแล้วให้มันแบบว่าสวยงามนะครับผมคือ background นี้มันดูแบบว่าสวยดีนะผมว่าเสร็จแล้วเราจะเอาริเวอร์นะครับผมแล้วก็กระถางดอกไม้นะครับ นี่ก็วางริเวอร์ไป 1 2ประมาณนี้ปึ๊บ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 โอเค เสร็จแล้วเราก็จะวางไอ้นี่ครับ flower pot ไว้นะครับ ก็หาดอกไม้มาใส่เลย เอาอันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้นี่สวยดีนะครับ ใส่ไปเอ้ยนี่ทิวลิป อันนี้อะไรเนี่ย ออชายนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบเอ้ยผมว่าวางเหมือนกันดีกว่า ฮึบ นี่ฮะ ก็จะเป็นการตกแต่งอีกแบบหนึ่งฮะ ก็ผมว่าสวยดีนะแล้วก็ไอ้นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่า ปลูกแบบว่าพวกแบบสวนครัวเขาไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าเหมือนแบบตกแต่งอ่ะพืชเล็กๆน้อยๆในบ้านอะไรเงี้ยให้มันดูสวยนะครับมาเดี๋ยวเราลองมาดูทำดูเลยครับผมก็ใช้ trapdoor นะครับผมใช้โอ๊กนะครับผมแล้วก็ birch trapdoor แล้วกันนี่ผมจะวางเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3บล็อกนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยวางเข้ามา1 2นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยด้านบนนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้ไอ้นี่อะไรเนี่ย end rod นะครับ end rod อ่ะวางลงมาอย่างนี้ฮะ2อันนะครับนี่มันก็จะเรืองแสงด้วยนะ โอเคเสร็จแล้วเราจะเอากระถางมาฮะกระถางอยู่นี่ครับผมโอเคนี่วางไว้ปุ๊บนะฮะเสร็จแล้วเราจะเอากระบองเพชรมาครับผมวางเข้าไปฮึบนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าโซนแบบว่าปลูกกระบองเพชรนะครับซึ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนก็สว่างก็สวยๆเหมือนกันนะนี่ทำ set night นะครับโบะ นี่มันก็จะเรืองแสงนะครับซึ่ง จริงๆควรประมาณนี้ดีป่าวะฮึบโอเคแล้วเราก็จะวางนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ก็เหมือนแบบว่าปลูก กระบองเพชรดูอยู่นะครับซึ่งไอ้แท่งนี้ก็จะมีแสงเรืองแสงด้วยนะครับ <laughs> ผมว่าค่อนข้างจะสวยดีนะ บวกกับ shader ด้วยนะมันก็จะดูสวยๆนะครับ3,000ละกันนะครับผมก็ สำหรับคนที่อยากตกแต่งแนวเขาแล้วมาแนวแบบว่าพืชผักในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็นของตกแต่งก็โอเคอยู่นะโอเคนะครับต่อไปเนี่ยเราจะพามาดูแบบว่าความแข็งแกร่งนะครับผมของไข่เต่าฮะนี่ Turtle Egg นะครับคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าจริงๆแล้วไข่เต่าเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้แบบเป็นล้านๆตันเลยนะครับผมไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูฮะวางไป1นะครับผมเสร็จแล้วเราจะวางบล็อกดินขึ้นมาเยอะๆก่อนแล้วกันประมาณความสูงเท่าไหร่ดีวะสัก100ครับสัก100ปุ๊บโอเค98 99 100นะครับโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาท็อตวางไว้ตรงนี้ก่อน ท็อตนะครับวางไว้ เสร็จแล้วเราจะเอา anvil มาฮะ anvil ครับผมนี่เราจะวางไปรัวๆฮะ ตัววางแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเอาใหม่โอเคเราจะขึ้นไปรัวๆครับจังหวะนี้เราจะขึ้นไปนะครับซึ่งเอาใหม่โอเคนี่ปึ๊บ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  anvil นะครับผมความสูงถึง100นะฮะเราจะมาดูว่า anvil เนี่ยมันจะทำลายไอ้เจ้าไข่เต่านี้ได้ไหมผม3 2 1ปุ๊บ นี่ฮะ anvil นะครับผมโอ้โหดูดิน้ำหนักแบบว่ารวมๆกันน่าจะเยอะมากนะครับแต่ดูดิไข่เต่าไม่เป็นไรเลยฮะมีแต่ anvil ที่เด้งออกมานะครับซึ่งมันเป็นได้ไงครับเนี่ย <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงฮะผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าตัวละครเราเนี่ยกลับมีความแบบแข็งแกร่งมากกว่านะครับไม่เชื่อดู3 2 1ฮึบเอ้ยเอาใหม่ฮึบโดดเหยียบเอาเหยียบโบะ ตัวเราสามารถเหยียบแตกได้ฮะแต่ anvil เป็นร้อยๆอันทำอะไรไม่ได้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะอะไรอย่างงี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวผมอยากไปสร้างไอ้ตรงนี้สักแบบกลางใจกลางหมู่บ้านดีกว่า ถ้าได้ดูถึงความแบบว่าสวยงามของมันนะครับถ้าเราสร้างเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะอุดก่อนเฮ้ยผมได้ยินเสียงแมวด้วยนะครับผมคือผมเนี่ยเป็นทาสแมวนะครับได้ยินเสียงแมวแล้วแบบใจอ่อนเอ้ยน่ารัก น่ารักมากเลย คือชีวิตจริงเล่นกับแมวไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเป็นภูมิแพ้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันดีกว่านะครับทรายมาเอาอันนี้ jungle นะครับน้ำแล้วก็เอาควาร์ตมาเราจะมาสร้างกันนะครับนี่วางไปตรงกลางนี้แล้วกันนะ1เพิ่มปึ๊บอ่ะวางไปเลยแหละอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะขึ้นมานะครับผม5 4 5ฮึบโอเคแล้วเนี่ยเราก็จะวางรอบๆเลยนะครับอันนี้แบบสร้างแบบรวดเร็วเลยนะครับปึ๊บโอเคขุดลงมานะครับแบบนี้เอ้ยเอาทรายอยู่โอเคเสร็จแล้วก็วางรอบๆไปวางรอบๆไปนะฮะขึ้นมา1 2นะครับผมเก็บไว้1 2 1 2ฮึบฮึบโอเคแล้วก็จะทุบออกนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็จะวางไว้อย่างนี้นะครับฮึบฮึบวางซ้อนกันนะฮะ สวยสวยโอเค วางลงมาครับผมเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอ้ยตรงนี้ผมว่าผมวางให้มันเท่ากันด้วย นี่โอเคเฮ้ยนี่โอเคเสร็จแล้วนะครับนี่เคฟแล้วก็เอาปลานี่มาก็ได้เนี่ยปลาอันนี้นะครับวางไปก่อน1เอ้ย1 2 2นี่วางไปปลา1ตัวครับผมนี่สวยนะครับเหมือนแบบว่า <laughs> ผมว่ามันสวยดีเว้ยนะเอาไว้ตกแต่งนะครับนี่ใจกลางหมู่บ้านก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งมันยังไม่เท่ากันนะครับผมก็วางไปก่อนนะโอเคหุยประมาณนี้ได้เลยดูดินี่น้องแมวน่าจะชอบนะครับดูดินะ ชอบหรือเปล่านี่มันบอกเมียวแปลว่าชอบนะฮะ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ